สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Entertain ครับวันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงมาอยู่ที่นี่ครับกองบัญชาการทหารบกซึ่งวันนี้เขามีงานแถลงข่าวทรัพยากรทางน้ำซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ปีนี้ครับทั้งหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงคนในวงการบันเทิงเองก็ที่จะมาร่วมรณรงค์ทรัพยากรทางน้ำกันเพราะว่าถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประชากรทั่วโลกครับและปีนี้เองครับเขาก็มีการจัดงานรณรงค์อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวกับงานสัปดาห์อนุรักษ์ทรัพยากรน้ำแห่งชาติและวันน้ำโลกซึ่งจะจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนครับและวันนี้นิวจะพาคุณผู้ชมนั้นไปรู้เรื่องราวของงานในวันนี้กันและเราจะร่วมรณรงค์ไปพร้อมๆกันกับทีมข่าว IPM Entertain ครับ
จากที่เราได้มอบหมายให้อนุกรรมการนะครับไปจัดทำร่างยุทธศาสตร์น้ำนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้นำเสนอให้คณะกรรมการใหญ่ได้พิจารณานะครับผมอยากเรียนว่ายุทธศาสตร์น้ำวันนี้เนี่ยก็สมบูรณ์เกือบ 100% แล้วนะครับก็มีข้อตกแต่งนิดหน่อยในที่ประชุมก็ให้ความ คิดเห็นอย่างกว้างขวางในการที่จะปรับปรุงให้ยุทธศาสตร์น้ำนั้นเกิดความสมบูรณ์ที่สุดนะครับยุทธศาสตร์น้ำนั้นเป็นงานที่เราจะทำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมีระยะเวลาไป10 ปีข้างหน้านะครับแล้วก็แบ่งเป็นห่วงระยะเวลาเป็นขั้นๆไปนะครับขั้นที่1เนี่ยเราก็ใช้งบประมาณ ของตามฟังก์ชันนะครับงบประมาณที่ได้รับประจำปีของแต่ละหน่วยงานนะครับมาจัดทำเป็นงานเร่งด่วนที่จะต้องทำเลยทันทีนะครับงานเร่งด่วนที่ทำทันทีก็มุ่งหวังต่อเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคเป็นหลักนะครับอันที่2ก็คือน้ำเรื่องของการเกษตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหลักที่จะทำในยุทธศาสตร์ขั้นต้นนะครับขั้นต้นนี่หมายความว่าในปี57ปลายปีที่เราคสช.เข้ามาแล้วก็ เก็บเงินจากหน่วยงานต่างๆที่ยังไม่ได้บริหารจัดการมาทำขั้นต้นไปนะครับในปี58เราก็ตั้งงบประมาณดำเนินการในขั้นต้นเช่นเดียวกันตอบสนองต่อการ หาแหล่งน้ำเพิ่มเติมนะครับการทำให้เกิดน้ำอุปโภคบริโภคมีน้ำใช้นะครับนั่นหมายถึงว่าก็เป็นเรื่องของการขุดลอกคูคลองนะครับการ ขุดบ่อน้ำบาดาล นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักนะครับ ผมเรียนว่า ยุทธศาสตร์ในขั้นต่อไปก็คือที่ ได้ ทำกันมาเนี่ยนะครับเป็นเล่มใหญ่ทีเดียวนะครับถึง10 ปีข้างหน้าไปนะครับ เรื่องต่อไปที่อยากจะเรียนให้ทราบก็คือว่า ความแตกต่างกันระหว่างแผนบริหารจัดการน้ำโครงการ 3.5 แสนล้านบาทนะครับอันนั้นคณะรัฐมนตรีก็ได้ยกเลิกไปแล้วนะครับแล้วมาใช้ยุทธศาสตร์น้ำตัวใหม่ที่เรากำลังทำอยู่นี่แทนนะครับความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ ยุทธศาสตร์เดิมนะครับ 3.5 แสนล้านบาทเนี่ยจะมุ่งเน้นเป็นหลักเลยนะครับเกี่ยวกับการป้องกันน้ำท่วมเป็นหลัก นะครับแต่ยุทธศาสตร์น้ำที่ทำในรัฐบาลนี้เนี่ยก็มีความ ครอบคลุมนะครับทุกลุ่มน้ำ นะครับแล้วก็มีแผนงานนะครบ 6 มิติด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุปโภคบริโภคนะครับน้ำภาคเกษตร การป้องกันและบรรเทาอุทกภัย การจัดการคุณภาพน้ำ นะฟื้นฟูป่าต้นน้ำและการบริหารจัดการ อันนี้ก็จะครอบคลุมใน 6 มิติทั้งหมด นะครับ
ครับคุณผู้ชมต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่เราจะได้มาร่วมรณรงค์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนั่นเองในงานสัปดาห์อนุรักษ์ทรัพยากรน้ำแห่งชาติและวันน้ำโลกที่จะจัดขึ้นในวันที่ 22-23 มีนาคมนี้ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนกรุงเทพมหานครครับส่วนนี้รายการ IPM Entertain หมดเวลาลงแล้วเรามาติดตามกันได้ใหม่นะครับทั้ง 4 ช่องโชว์ช่อง Party Channel และบางกอก Channel กันด้วยรวมถึงสามารถชมรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube พิมพ์ IPM Production Official เท่านั้นครับก็ชมได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวส่วนนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยวันนี้ทีมข่าวบันเทิงและนิวนะครับจะร่วมรณรงค์น้ำไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ